คุณพ่อและคุณย่าของฮ่องเต้เรียกว่าอะไรกัน วันนี้เรามาดูกันนะครับ โดยเราจะเริ่มจากคุณย่าของฮ่องเต้ก่อนนะครับ คุณย่าของฮ่องเต้เนี่ยจะตำแหน่งว่าไท่หวงไท่โฮ่หรือไทฮวงไทเฮานะครับ ก็คือคุณแม่ของฮ่องเต้จะเรียกว่าฮวงไทเฮาใช่ไหมครับ อันนี้เติมไทไปข้างหน้านะครับ ก็จะเป็นไทฮวงไทเฮานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งคุณย่าของฮ่องเต้นะครับ โดยคุณย่าของฮ่องเต้เนี่ยคนแรกก็คือหลิวจื้อนะครับ หรือคนเดียวกับฮองเฮาคนแรกนะครับ ก็คือเขาเป็นทั้งฮองเฮาคนแรก และเป็นทั้งไทฮวงไทเฮาคนแรกนะครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับในราชวงศ์ชิงที่มีชื่อเสียงเลย คือไทฮองไทเฮาในสมัยของคังซีนั่นก็คือเช่าจวงไทเฮานะครับ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ตำแหน่งไทฮองไทเฮา ส่วนตำแหน่งคุณพ่อของฮ่องเต้เรียกว่าอะไรอ่าสงสัยละสิ เพราะว่าคุณพ่อของฮ่องเต้ไม่ใช่ฮ่องเต้องค์ก่อนเหรอ จริงๆแล้วเนี่ยคุณพ่อของฮ่องเต้เนี่ยมีกรณีที่ ลูกเป็นฮ่องเต้แต่ว่าตัวคุณพ่อไม่ได้เป็นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณพ่อของเหลียวปังนะครับ ซึ่งเหลียวปังเนี่ยเป็นผู้บุกเบิกราชวงศ์ฮั่นนะครับดังนั้นคุณพ่อของเหลียวปังเนี่ยก็จะเป็นไท่ช่างหวงนะครับ ก็จะเป็นแค่ตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งนะครับ หรือคุณพ่อของจินซีฮ่องเต้ก็จะเรียกว่าไท่ช่างหวงเหมือนกันนะครับ ในสมัยราชวงศ์ชิงนะครับก็มีไท่ช่างหวงคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะครับ ก็คือเฉียนหลงนั่นเอง เหตุผลที่เฉียนหลงเป็นไท่ช่างหวงเนี่ยก็เพราะว่าอายุเฉียนหลงก็ยืนพอๆกับคุณปู่ของตัวเองก็คือคังซีนะครับ โดยที่ความกตัญญูในสมัยนั้นเนาะไม่อยากให้ตัวเองเนี่ยแซงคนปู่ของตัวเอง ก็เลยได้สละราชบัลลังก์ก่อนนะครับให้กับ ลูกของตัวเองหรือจาชิ่งนะครับ แต่ถึงแม้ว่าเฉียนหลงเขาจะสละราชบัลลังก์แล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องทุกเรื่องที่เกี่ยวกับในวังเอยหรือว่าเกี่ยวกับการเมืองต่างๆ ก็สุดท้ายเราก็ต้องไปให้เฉียนหลงตัดสินใจนะครับตำแหน่งไท่ช่างหวงเนี่ยนอกจากว่าเป็นคุณพ่อของฮ่องเต้แล้วนะครับ ยังสามารถเป็นฮ่องเต้ที่เหมือนสละราชบัลลังก์ได้ด้วยนะครับ ในกรณีนี้ก็จะมีในสมัยของราชวงศ์หมิงนะครับ ก็จะมีไท่ช่างหวงคนหนึ่งนะครับ ก็คือสละราชบัลลังก์ตัวเองเนื่องจากว่าไปสู้รบที่ต่างแดนแล้วก็ถูกจับเป็นเชลยนะครับ โดยฮ่องเต้ถูกจับเป็นเชลยที่ต่างประเทศแล้วเนี่ยเท่ากับว่าในประเทศนั้นก็ไม่มีฮ่องเต้อยู่นะครับ ก็เลยต้องมีการสถาปนาฮ่องเต้คนใหม่ขึ้นมา และฮ่องเต้คนนั้นก็จะกลายเป็นไท่ช่างหวงนะครับ ตอนเขากลับมา เพราะว่าจริงๆตอนแรกก็ไม่คิดว่าเขาจะได้กลับมาหรอกแต่ว่าสุดท้ายก็ได้กลับมา เลยได้ตำแหน่งไท่ช่างหวงนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมาทำให้ทุกคนฟังนะครับ อันนี้ก็คือตำแหน่งของคุณย่าและคุณพ่อของฮ่องเต้นะครับ อยากรู้เรื่องอะไรอีก คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ